F minor scale นะครับผม มาดูเลยนะครับ เริ่มจากโน้ตตัว F นะครับ สาย 6 ช่อง 1 แล้วก็โน้ตตัว G ต่อไปโน้ตตัว A flat นะครับ ต่อไปโน้ตตัว B flat ต่อไป C ต่อไป D flat ต่อไป E flat ต่อไปโน้ตตัว F เป็น อีกทีช้าๆนะครับ F G A flat B flat C D flat E flat แล้วก็ F นะครับ เริ่มใหม่นะครับ เป็นออกเทปใหม่นะครับ เสียงสูงขึ้นนะครับ เราสามารถไล่ต่อไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ถ้าเราเจอเราจะใช้ยังไง เราจะใช้โดยเมื่อเราเจอ เพลงที่อยู่ในคีย์ F minor นะครับเมื่อเราเจอเพลงที่อยู่ในคีย์ F minor นะครับ เราก็จะใช้สเกลนี้โซโล่ได้เลยนะครับผม โดยสลับโน้ตนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความจำเจนะครับ หรือว่าเป็นเรียงลำดับเกินไปอย่างเช่นมันดูแบบธรรมดาไปนะครับ เราก็สลับโน้ตได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวว่าเรื่องต่อไปนะครับ อันนี้เราเอาสเกลให้คล่องก่อนนะครับ โดยฝึกไล่ลงแล้วก็ไล่ขึ้นนะครับลองอีกที่แล้วก็ไล่ขึ้นมาคืนมือใหม่ฝึกให้คล่องนะครับผมแล้วก็ไล่ได้หลายออกเทปเลยนะครับโดยใช้โน้ตเดิมนะครับยังไงก็ฝึก pattern นี้ให้คล่องนะครับ แล้วก็ค่อยๆแตกแขนงไปเรื่อยๆนะครับมันแตกได้เยอะเลยทั่วคอกีตาร์โดยใช้โน้ตตัวเดิมเนี่ยนะครับผมสลับกันไปสลับกันมานะครับ เมื่อเราเจอเพลงที่อยู่ในคีย์ F minor เราก็จะจัดโน้ตเหล่านี้โซโล่ไปได้เลยนะครับผมวันนี้ลาไปแล้วนะครับ มีความสุขมากๆ สวัสดีครับ